สวัสดีครับพวกผมพี่บังคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาส่งงานกับ Isuzu TFR นะครับ ยุค 70 หรือ 80 90 นี่แหละครับถึงจะเก่านะครับแอบซิ่งนิดๆแต่ว่าเป็นสายบันเทิงด้วยกับคันนี้นะครับวันนี้ครับลูกค้ามาจัดชุดโปรกับทางร้านเราเป็นโปรเครื่องเสียงนะครับคันนี้นะครับ จะแดมทั้งคันแล้วก็มีตู้ sub มีพาวซาวข้างหลังนะครับ1ชุด แต่ว่าชุดโปรของทางร้านเรานะครับ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ จะเป็นรถเก่ารถใหม่ก็ไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ใจรักเท่านั้นนะสำหรับเครื่องเสียงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ คู่หน้านะครับจะได้เป็น 8 นิ้วนะครับ สวยๆงามๆแล้วก็ได้ซาวด้วยนะครับนี่นะครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ 8 นิ้วนะครับ1คู่นะครับ คู่หน้านะครับ ตามด้วยนะครับ ตู้1ใบนะครับ บอกเลยว่า TFR ของเราอะสบายครับ นี่นะครับ สำหรับตู้ใบนี้นะครับ ไม่สูงนั่งกำลังพอดีไม่ติดหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูก่อน นี่นะครับ กำลังพอดีเลยนั่งนะครับ คนสูงคนเตี้ยนั่งได้สบายนะครับ ชุดโปรชุดนี้นะครับ ทั้งหมด จะได้ power ทั้งหมด3ตัวนี่นะครับ power 3ตัวนะครับ อยู่ข้างในนี้เลยจะได้แบบนี้เลยนี่นะครับ นี่นะครับ โชว์ไส้ในอย่างนี้เลยให้เลยนะครับ3ตัวนะครับ แล้วก็เป็นซาวข้างหลังนะครับ นี่นะครับ1ชุดนี่นะครับ เสียงกลางเพราะๆแรงๆเลยนะครับนี่นะครับ ชุดนี้นะครับจะเน้น เป็นชุด SQL นะครับ เพราะได้แรงได้นะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพราะๆแรงๆกันสัก หนึ่งบทเพลงกันก่อนนะครับ ว่าเสียงจะแรงจริงแบบที่ผมพูดหรือเปล่า ผมไม่ใช่โม้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังแบบไกลๆรถว่าเสียงจะแรงเพราะหรือจริงหรือเปล่านะครับ ถอยมาเลยครับถอยมาเลย เสียงกลางก็มาดีนะครับเสียงเบสก็มาแรงนะครับสำหรับชุดนี้นะครับนี่นะครับ ยืนฟังห่างรถนะครับ ประมาณ200 เมตรแบบสบายๆเลยนะครับเสียงกลางก็ยังชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับฟังเสียงเบสนะครับเสียงเบสก็ยังโอเคนะครับเติมเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับเสียงกลางความชัดเจนของเสียงนะครับ รายละเอียดของเสียงสำคัญมากครับ พิเศษหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับฟังยิ่งไกลมากเท่าไหร่นะครับเสียงร้องนะครับออกมาเป็นเม็ดเป็นลูกชัดเจนนะครับจะเป็นเสียงร้องเสียงแหลมเสียงกลางนะครับ เสียงกลางคู่หน้านะครับออกเป็น mid bass นิดๆหน่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าเป็น mid low ก็ได้ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ห่างรถอยู่ประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเสียงกลางนะครับยังใสยังชัดเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ที่ผมถอยออกมานะครับ เสียงดนตรีนะครับยังชัดเหมือนเดิมนะครับไม่มีผ้านะครับ200 เมตรนะครับจากต้นรถมานะครับที่ผมยืนอยู่นะครับ